เอาละครับเดินทางมาสู่คนที่ 4 แล้วครับกับน้องคนนี้ครับน้องบอสจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับโรงเรียนนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะติดเข้ารอบเป็น1ใน4กัปตันแบรนด์ Admission Reality มาเกือบทุกปีเลยนะครับปีล่าสุดที่เข้ามาก็คือกัปตันพี BAR4 นะครับตอนนี้ก็พิชิตฝั่งฝันอยู่ที่ทันตะมเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วแล้วก็น้องคนนี้เหมือนถอดร่างคือแบบเป็นอวตารของกัปตันพีมาเลยนะครับบุคลิก การพูดจาหรือว่าหน้าตาอะไรใส่แว่นเหมือนกันเลยครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของเขาเลยนะฮะตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องบอสครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ให้บอสแนะนำตัวกับเพื่อนๆทางบ้านหน่อย
ก็ ผมชื่อนายคมกฤษ ตังตติยภัทร์นะครับ ก็ชื่อเล่นชื่อบอส เพื่อนๆหลายคนเรียกว่าเปียกนะครับ เพราะว่าผมตัวเล็ก ก็ คณะภารกิจที่ผมอยากจะเข้าก็คือทันตามเชียงใหม่
วันนี้มาออดิชั่น เอาความสามารถ อะไรมาแสดงให้พี่ๆดูในห้องนั้น
ก็เป็นการร้องเพลงรีมิกซ์ครับสองเพลง
เป็นเพลงอะไรเพลงอะไร
แล้วก็ เพลงกอดหมอนกับฉันต้องคู่กับเธอ นะ
กอดหมอนมองดูแต่ข้างฟ้า เวลาก็ผ่านมานานแล้วตั้งหลายนาทีตั้งหลายนาที ต้องทนจมอยู่กับความเหงา อยากจะมี คนอยากจะเป็นกัปตันอย่างใครเขาสักที ซ่อมกับช้อน ชายกับหญิง ทอมกับเกย์ การบ้านกับลายห้อง อ่างเถิดเทิงอ้าววันนี้นายมีเรื่องไงหรอ ตึงตึงมีเรื่องแล้ว มีเรื่องไงหรอ อ๋อ วันนี้มางาน Dek-D คำถามก็จะถามว่าถ้าติดเกาะเอาของไปได้อย่างเดียวจะเอาอะไรไป
อืม ตอบเลยค่ะ
จะเอา ไฟฉายไปครับเพราะว่า เวลา กลางคืนแบบนี้ครับก็จะแบบไม่มีแสงสว่างใช่ไหมครับ เราก็สามารถถือไฟฉายเพื่อ ไปหาของกินหรือว่าเอา ไปหาพวกวัสดุมาทำ ที่อยู่ชั่วคราวได้ครับ
น้องบอสเรียนสวนกุหลาบ เกรด3.2อยากเข้าทันตะคิดว่ามันไม่น้อยไปเหรอคะ คิดว่าน้อยปะ
ไม่คิดครับเพราะว่าเกรดมันไม่ใช่ตัวชี้วัดอะครับว่าคนเราจะไปได้ไกลกว่าอีกคนนึง
อืม
แต่ว่ามันอยู่ที่ผลลัพธ์ของมันมากกว่าครับ
สวนกุหลาบวิทยาลัยเนี่ยเข้ารอบแบรนด์ Admission Reality มาทุกปีเลยโรงเรียนนี้ก็แบบไปถ่ายจนช้ำหมดแล้วเนี่ย แล้วถ้าสมมติบอสได้เข้ามาเป็น1ใน4กัปตันคิดว่าจะไม่เหมือนพี่พียังไงบ้างเพราะพี่พีนี่โอ้โหวีรกรรมเขาทำไว้เยี่ยมมากแล้วนี่มีอะไรที่ต่างจากพี่พีให้เพื่อนๆได้มาติดตามบ้าง
ตอนม.5 คือแบบเป็นเด็กเกเรด้วยครับ ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวเกเรระดับแรงสุดเนี่ยคืออะไร โดดเรียน
โดดเรียนก็ด้วยแล้วก็ ต่อยกันในห้องต่อยที่เรียนพิเศษก็เคย
จริงปะเนี่ย บอสจริงปะเนี่ย
จริงครับ
พี่ไม่เชื่อบุคลิกบอสไม่ใช่
จริงๆครับ จริงๆครับ
เอาละครับปรบมือให้ดังๆเลยใครก็ตามที่อยากได้กำลังใจนะฮะใครก็ตามที่อ่านหนังสือไม่ทันคนนี้ครับมาถูกทางแล้วครับถือได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่อาจจะเตรียมตัวช้า
ใช่
คือเวลาน้อยแต่ยังไงก็ต้องสู้นะครับเราอาจจะต้องขยันมากกว่าคนอื่นที่แบบหลายเท่าเลยและที่สำคัญไม่น่าเชื่อครับหน้าใสๆแบบนี้หล่อๆแบบนี้วีรกรรมเด็ดมากครับสวนกุหลาบวิทยาลัยถือว่าส่งมาถูกคนมากนะสำหรับคนนี้ก็